โอเคปอน O F F อ่านว่าอะไร
ออฟ
แล้ว I C E อ่ะ
ไอ
แล้ว O F F I C E อ่านว่าอะไร
ออฟฟิศ
<laughs> รู้เยอะอะเราอะ ครูขอถามอะไรได้ไหม
ครับ
O F F อ่านว่าอะไร
ออฟ
I C E
ไอ ที ไอ
อ่า แล้ว O F F I C E Office <laughs> รู้เยอะนะ รู้เยอะอีกแล้วครูขอถามอะไรนะครับ
ครับ
O F F อ่านว่าอะไร
ออฟครับ
I C E ล่ะ
ice ครับ
แล้ว O F F I C E ล่ะ
ออฟไอซ์ครับ
เฮ้ย คิดดีๆ ใช่เหรอ O F F I C E อ่านว่าอะไร
ออฟฟิศครับ
อ๋อ
นี่เหรอ
ใช่ครับ โอเคครับพี่ฟินิกครับ ขอถามอะไรได้ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่บอกเลยนะ
<laughs>
ถามว่า
O F F อ่านว่าอะไรครับภาษาอังกฤษ
off
I C E นะครับ
ไอ
แล้ว O F F I C E นะครับ
office
<laughs> รู้เยอะอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ off ไอนะอย่ามาเราดูมาเยอะ
โอเคพี่ขอถามอะไรสักนิดนึง O F F อ่านว่าอะไร
O F F ออฟครับ
I C E
I C E I
แล้ว O F F I C E ล่ะ
ออฟฟิศครับ
รู้อีกแล้ว โอเคครับ พี่มีอะไรจะถาม O F F อ่านว่าอะไรครับ
ออฟ
แล้ว I C E ล่ะครับ
ไอ
แล้ว O F F I C E ล่ะครับ
ออฟไอ
เอาใหม่สิ O F F I C E อ่านว่าอะไร
ก็ออฟไอ ทำไม
เอาดีๆคิดดีๆสิ O F F I C E เอาไปไหม
ก็ออฟไอ
เอาไป ให้จำเลยไหม
อ่ะ
O F I C E อ่านว่า ออฟฟิศไง
อ๋อ